สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map
Obby น่ากลัวจ้า
ไปเราจะมาเดินพันกันมามิจะเริ่มในสามสองหนึ่งเริ่มได้
ไหนเริ่มตรงไหนอะต้องไปตรงไหน
ตรงประตูนี้
แบทรอก่อนดิ
ลงไปหนูก็จะเจอกับยายแกนี่สุด
ไหนเปิดไม่ได้ อะ
ยาก กดอย่างน
เอากี้ดทีเดียว
จำเอาไว้เลยนะ
รอก่อนสิลูก
ค้นหาคุกกี้บอกว่าเดินผ่านลืมแล้วเหรอ คุกกี้
กระโดดกันไม่
ยายแกนี่มาแล้ว
ต้องหนีใช่ไหม
ใช่ครับ <coughs> ยายน่ากลัวมากแต่เป็นแค่เกม
คุกกี้ไว้ทำอะไร
เก็บ
ว้ายยายมาทำไงอะ
หนีไปเอากุญแจที่ห้องยายก่อน
จะตายแล้วดิ
แต่ว่าต้องไป
แล้วห้องยายอยู่ไหนอะ
ห้องที่ยายเดินออกมา
อือหือ มาคนละทางเลยเนี่ย
มันจะมีกุญแจ มามีหนูเห็นตูดมามีแล้วนะ
ตายตาย
ตายได้ไง
เกิดใหม่เลย
นี่ เดี๋ยวดูนะมามีเฮ้ยดู
อืม
ยายนั่งเก้าอี้วิทย์ขึ้นบันได
เฮ้ย
เปิดประตู ห้องใต้บันไดเปิดประตู เข้าได้แล้ว วิ่งหนีคุณยายมาวิ่งหนีคุณยายก่อนมามีหนูรอดพ้นจากคุณยายได้แล้วนะครับ
ครับแมทแล้วทำไมของมีมันเป็นมืดๆอย่างเงี้ย
ทำไมหนูเดินพันแล้วหนูชอบชนะมามีตลอดเลยไม่เคยชนะเลยว่ะ
ทำไมมีมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวรอสักพักนึงเดี๋ยวมันก็มา อย่าบอกนะว่ามันไม่อยากให้มามีชนะการเดินพัน ต้องออกแบบเข้าใหม่ไม่ใช่ทัน
ใช่แล้วถ้าแบทจอยมียังจอยแบทมันจะเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ ถ้าเข้าคนละเซิร์ฟก็ช่างเถอะ ดูที่ว่าใครถึงก่อน แซงมามีแล้วหนูเดินพันแล้วหนูก็แซงมามี อันนี้คือสปริงเกิลก็ยังจะกระโดดหลบหนีแบบฟินๆแล้วหนูก็จะออกมาแล้ว
แจมมี่
หนูก็จะเจอยายแกนี
แจมมี่แกมมี่
่ กับเราจะเฮ้ย
นี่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 
หนียายแกนี่
มาแล้
ลงหลุมศพเร็ว
ว
นิวหนียายแกนี่ได้แล้ว
ทำไมเขาขึ้นมาข้างบน
เล่นด่านแรกใช่ไหมน่าสงสารดี
ไม่เป็นไร
ด่านวิ่งหนียายนะ
ค้นหาคุกกี้ค้นหาคุกกี้
เสร็จแล้วไปเอากุญแจที่ห้องที่เดินที่ยายเดินออกมาแล้วพอ ยายเดินออกออกพอ เก็บกุญแจแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็มันจะมีห้องกุญแจอยู่ เอากุญแจที่ห้องยายไปเปิด เดินพัน
ได้คุกกี้แล้ว
มาเล่นอะไรน่าสงสาร
ไม่เป็นไร เอามาแล้ว
นะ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  ไปเอากุญแจที่ห้องยายเดินออกมาที่ยายเดินออกมา
แล้วไปไหนต่อ
โอ้ย
เออจะตายแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไข่ที่ไหน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
แบทยืนรอมีเพราะแบทกำลังช่วยมีอยู่ ขึ้นไปไข่ตรงไหน
ห้อง
บอกเลย เนี่ยเหรอ
แล้วยายก็จะเข้าไม่ได้
โอเค เอามาแต่แบทยืนอยู่ไหน
เอ้า
มันมีต้องไปตรงไหนต่อ
มามีก็ต้องไป ลงเดินผ่านตรงนี้แต่ห้ามเดินผ่านไม้นะมันหัก
กระโดดใช่ไหม ไปไหนต่อ
ไม่ใช่
ไปไหนต่อ กระโดดไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ ต้องระวังด้วยนะมัน ไม่
อ้าวตาย
ใช่มามีตาย
แล้วไปถึงไหนแล้ว
ถึงด่านลงศพ มันหนูกระโดดลงมาจากหลุมศพ
โอ๊ย มัน ไม้มันไกลอ่ะ มันกระโดดไม่ได้
เฮ้ยยาย หนียาย ยายมาแล้ว ยายมาเดี๋ยวหนูหนีก่อน
ว้าย
อุ้ยด่านนี้สวย
อุ้ย อื้อหือ
มามีไม่ใช่ไม่มียานะด่านนี้สวยมาก ด่านนี้มียายแน่เลย เห็นสภาพแบบนี้ ผมไม่มี โล่งหน่อย อุ้ย ห้องมืดๆอย่างนี้
เอาได้แล้วได้แล้ว แบท แบทเบาๆพี่คุณยายเหรอ
ผี ไม่ใช่มันมันมีตัวผีมาวิ่งไล่
ไปไหนต่อ
ไม่รู้อะเดี๋ยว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 หนูขอยังไม่บอกนะเพราะว่า กลัวผีด่านนี้มาก ต้องปิดตาอย่างเดียวเลย
รอมีก่อนได้ไหม
ทางตันว้ายตก
โอ้ยตกใจแบทนั่นแหละ
ตกใจ ผีมา
แล้วไปไหนต่อล่ะเนี่ยอ๋อ
มันเป็นตัวผีจริงๆอะมันไม่ใช่เป็นตัวยาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่ได้เป็นตัวยายจริงๆอะ เป็นตัวผีอะ
อ๋อ เข้าห้องมาแล้ว แบทไปไหนต่อ
ยะผีนี่ก็วิ่งไวจริงๆเลย
แบทไปไกลแล้วเหรอ รอมีก่อนดิ
ใช่ปิดคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยห้าสิบ
ยัง
ห้าสิบนาทีอะ
แปดนาทีพอ
สิบแปด
อ้าว โดนกับดัก
ไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า ตรงนี้มีผีตัวนั้น
เมื่อกี้ไม่ได้โดนเลยนะ
ไม่ได้แล้วหนูผ่านด่านผีอันนี้ได้เลย วิ่งขึ้นบันไดเหมือนกันเลย
ไหนนี่ทำไง
แล้วหนูก็จะเจอยายเฮ้ยอย่าเพิ่งหนูหนูหนูเจอยายหนูเจอยายอย่าเพิ่งหนูเจอเจอยายเจอยาย
นี่ทำไง
ไม่ได้อีกตรงนี้ เจอยาย ยายมาไปตรงไหนอะ ยายมาต้องไปตรงไหนอะ
ไปไหนต่อแบทบอกมิหน่อย
แป๊บนึงเขาเขาไม่มียายหนูหนูยิ่งกลัว กลัวอยู่
ออกมาจากบ้านแล้ว
ไม่
โอ้ยยายมายายมา
ยายมายายมายายมา
มาต้องไปตรงไหน
มันจะมีหลุมหลุมศพอยู่ตรงนั้นอะลงลงไปข้างล่างหลุมศพ
ลงยังไงอะอ้าวลงไม่ทันนะ ตายสักคน
เล่นให้ไหม
อ้าว
เดี๋ยวเล่นให้ไหมหมามี
ไม่ไม่เป็นไร
นะขอเล่นให้ได้ไหมอะ
ไม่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 อ้าว
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง
อ่ะมามีเล่นให้แบท ไม่เล่นดีกว่า ยืนรอ ยืนรอหมามี
ยายมาแล้วยายมาแล้ว เยี่ยมครับ เย่ปลอดภัยจากยายแล้ว
หมามีมาเร็วๆแล้วไปไหนต่อ
ปลอดภัยแล้วก็เล่นต่อไปเลย
แล้วไปไหนต่อ ไปทางไหนล่ะคะ
มันจะมีออบบี้ต่อเลย
ไหนอะมามืดอะ
เดินไปข้างหน้าตรงนั้นแหละ
อืมแบทรอบนี้ก่อนดิใกล้ถึงแบทแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แซงหนูแซงไปเยอะแล้วเนี่ยหนูเห็นได้ผ่านด่านนั้นมา
เยอะเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยหนูตก
ก็รอมีก่อนดีมีใกล้ถึงแบทแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ได้ใกล้มากนะหนูจำได้ว่าด่าน นะมัน
ใกล้แล้ว
รอพอลืมแล้วเหรอว่าเดินเดินเลย เดินเลย
เดินอะไร
เดินเลย
เดินอะไรล่ะ
เดินพัน
เดินพันไป เดิมพันไม่ใช่เดิน
เดิมพันกัน
ไม่เราก็ต้องไปพร้อมๆกันไงลูก เนี่ยขึ้นบันไดมาก็เจอแบทแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ มันคนละที่กันมามี ก่อนที่จะถึงตรงนี้มันมันจะเจอยายรอบที่สอง ไม่รอบสาม หนูเจอยายไปสามรอบแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะให้หนูแข่งรถกับยายอะ ไปยังไงอะไรตรงไหน
อ้าวตกโอ้ย
เฮ้ยมามีหนูเป็นมามีหนูเป็นคนขับโกคาร์ทมามีหนูขับรถ
เอาไปผิดทาง
มามีดูหนู
โอ้ยเจ๊อะ
ให้ตก รถระเบิด
โอ้ยตกตรงนี้แหละ
ไป รถหนูอะ ทำไมหนูไม่มีรถตัวเองอะ เอานี่ไง
เฮ้ย ผีออกปะกี่แบทหนีผีคนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ที่หนูกรีดอันนั้นอะ ที่หนูคิดอะไรนะผีตรงนี้แหละ
แล้วทำไงถึงจะผ่าน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขับรถซิ่งกันมันจับเวลาไง
โอ้มันผีเต็มเลยอ่ะ
มามามาเดี๋ยวเล่นให้ตรงดาบผีจะเสียวหน่อย
นี่ขับรถซิ่ง ไปทางไหนอ่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้วมันนี้ขับรถ จอดไว้นั่นเลย
เวลายี่สิบเก้า เท่อะรถเท่อะไปไง
เอ้ยไปผิดฝั่ง
โอ้ยตก
ไปได้แล้วมามีปีนบันไดอยู่ตอนนี้
มันจะเจอผีไหม
ไม่เจอมั้ง จำได้อยู่ ที่จำไม่ผิดอะจำได้ไม่เจอ
ขึ้นมาข้างบนแล้วแล้วไปไหนต่อเข้าบ้านเหรอคะ
ยายมาแล้วนะมามีตรงนั้นน่ะมันมาเจอยายรอบที่สาม
อ่ะแล้วจะไปไหนต่อยายมาแล้วทำไง
มาเดี๋ยวเราเล่นให้ ยาย ยายหน้าบูดเลย
โอเค คลิปเลย
โอเคหนูชนะใช่ไหม
ใช่ไปไปไกลกว่านี้สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มา
คอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย